ข้าจะกวายาดน้ำนพรางชวังหลวง ขอให้มีเงินคำสิบหมื่นคือปองล้นใน ข้าจะกวายาดน้ำนพราชชัยศรี ขอให้เตโชภายผาบมันพังพาย ข้าจะกวายาดน้ำนพราช หิ ขอ ให้ มีความสุขเลื่อนคนพังพาย พระมนาเจ้าถวยพ้นชัยยะช่วง พอแจ่มเจ้ามาย่อฝ่ายผู้แขน จังว่าผามนาเจ้านั้นถวยพ้นชัยยะช่วง ฝูงญาติพี่น้องมาย่อฝ่ายผู้แขน สาธุสาธุสาธุทีปาทุปาคันธมาราคินิอกิทานังพหุคุพังวรังโปเจมะทิเมตสวัยสีติตสะปปชิโกปิรุโกมหาปัญโยธาเรโตปิตากตยังนิพพานังปรมังสุขังพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาทินังรัตนานังปูชังกโรมะโสถีภวันตุโว ลำดับต่อไปขอ เชิญน้องออมสินเนาะได้จุดให้ให้แม่ม่านเพิ่นจุดเนาะ เทียนเทียนหัวเป็นเทียนชัยนะครับก่อนจะเลือกพิธีกรรมเพื่อความเป็นสิริมงคล สัพพมงคลทั้งปวงก็จะได้เกิดขึ้น ในงานพิธีนะครับ สักเค กาเมจรูเปน คิริเสขรตเตจันตริเขวิมา นิ ทีเประเทจคา เมตรุวนคหานิ เคหะวัตุมมิเขตติ ภุมมาจยันตุเท วังชราธรวิสเมยขะคัลทัพนา คามนะติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ อายัญจนกาโลอายัมพทันตา อายัญจนกาโลอายัมพทันตาอายัญจนกา โล อายัมพทัน ตา เสียงสังเป็นสัญลักษณ์ของความมงคลนะครับเมื่อ บุคคลไหนได้ยินเสียงสังแล้ว บุคคลนั้นก็จะเกิดเป็นสิริมงคลแก่ท่านตลอดทั้งวันนะครับ สาธุสาธุสาธุสุนันตุพลตนเยเทวาสังฆาดุราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันอยู่บนสวรรค์ชั้นจากามาภพหกชั้นในสุรสรูปภพสิบหกชั้น บนยอดเหวห้วยในวิมานและอากาศตนอยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรทวีปเป็นต้นตนอยู่ในคงเขตประเทศไทย ตนอยู่ทั่วทุกหมู่บ้านตนอยู่ในพงไพ่และป่าไม้ตนอยู่ตามเฮือนซ่านและให้หน้าถูกแห่งตนที่สิงสถิตรักษาอยู่ในภาคพื้นแผ่นดิน อันนี้แม่พระธรณีเป็นเขาตนอยู่ในแม่น้ำและฟังมหาสมุทรข้าขอ อัญเชิญกับทั้งท้าวพญาเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนธรรพ์และพญานาคทั้งอยู่ไกลและอยู่ใกล้ได้ยินเสียงผู้ข้าอัญเชิญแล้ว นะขอจงได้เสด็จมาอวยพรให้ลูกหลานให้นางสาวมานัสาพุ่มจันทร์น้องออมสินนะมาในพิธีบายศรีสู่ขวัญ แม่มาในมือนี้ให้หายวัดหายไข้หายไอทุกสิ่งขีให้เย็นจังน้ำคำหอนอย่าให้มีในมือนี้และมือหน้าตลอดกาลนานเทิง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัม พุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิตติยัมปิพุทธังธัมมังสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉา มิ สี สี สินเทียมพระพรบวรแวนวิเศษอาติเลกันเตชูชัยยันตุภวัง ชัยมังคลังชัยมหามงคลปุนแปลงดีเลิศแล้ว เมื่อนี้แม่นเมื่อดีเมื่อเศรษฐีให้กำเนิดนะลูกมาเกิดในขั้นงามดังจันทร์วันเพ็ญส่องงามกลมของขิงเหล่าภูมิใน มาเศร้าดอมอยู่สีนอนอยู่สายไหม ผู้ว่าในบนฟ้าลูกนอลาหลานพระพรหม พาบลง ลงมาสู่ให้มาอยู่ในคัน มาร่วมกันทั่วหน้ามาแต่ฟ้าพระอินทราเทวดาทรงมา เกิดให้กำเนิดเป็นคนเฮามาห่วมเข้าตักแม่มาตั้งแต่เมืองเมียนแขนกางามพ่อแขนคำเกืองเป็นตาเบิงน้อยนายป่านนางไส้น้อยนา น้อยนา ผิวสะอาดปานจันเพ่งหาผู้เสียงบ่ทอบุญของพ่อคุณโนของเบิดโตพระเลิศลามแน่ คุณแม่ว่าสามสิบสองตามทำนองเอ็นและดูพอผู้ผัวกายาทั้งหูตาและปากคิ้ว ขวัญเจ้าไปอยู่โน่นทางเก็บดอกไม้ขวัญเจ้าไป ขวัญเจ้าไปออกป่าดาวเที่ยวเล่นแต่ผานา ให้เจ้ามาเศร้าทาบุตรตายาพายางเดินทางไกลเดินทางไกลสิไปใส่เงยลา ขวัญลาม ให้ตาม ให้ตาม เด้อว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ผู้ที่เจ้าในขั้นสีพักผ่อนอย่าพาจรดวนดันนาผันภายในนี้ลูกผู้นี้ผู้อยู่ในขั้นองค์เทวันทรงมาให้ผู้ว่าในบนฟ้าเทวดามาสู่งามจุปุดจุ่มปูสองแก้มอ่อนละมุน เป็นคนบุญมาคุณเจ้าในขั้นของแม่ขวัญเจ้าไปทางกำนะแดนไกลประเทศต่างกายมาอยู่สร้างห้องกว้างว่าเน่งนอนนะขวัญเจ้าไปบนพุ่นวังใหญ่นาที่หลวงขวัญเจ้าไปดอนขวงกูดงพนอมไม้ ขวัญเจ้าไปนอนข้างปางท้องลืมเตาให้ไปจนลืมข้าวให้ตาบ้านสถานห้องว่าแห่งเฮา อย่าได้เลยไปกำไพวันหิมาวาเห็นปราสาทโซสองสิลืมห้องว่าแห่งเฮาลูกอยู่ท้องจวนคอดนอนดีท่านเป็นหนูนาลีแม่สิเอากินจั่วท่านเป็นหนูบนเท้า ชายงามมาสู่แม่สิลูกแกงโยนนะสวนอุ้มเจ้าสวน นะแม่สิให้จันจันนมแม่เอาถวายกลางขึ้นไกวอูแพ้ทั้งโยนนะไผกับห้องค่อยตามนะส้มบุตราละสะอ่อนอ่อนอย่าไปนอนอยู่ข้างทางคนในไว้มา อย่าอยู่ซาฝูงหมู่ซุ่มแซงไผอยากไผอยากแย่งเบิ่งนางบ่มีเว้นนะไผบ่เห็นอ่อนซ่อนเจ้าสำคัญทองแก้ม มานาสาพุ่มจันทร์ทั้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสมเสือนะผู้สู่คนนอนนะว่า มาเยือนนะขวัญ เอิ้นขันสวยกันเด้อมาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินเล่นหินผาตามไหลตามน้ำไหลสีมือลุ่มเน นะลุ่มโคมไม่อ่อนละถ้วย ให้เจ้าไปแขนเหลือง นำทางมาเดืองเดืองมาอยู่เฮือนฝ่ายเบื้องมงแป้นแผ่นกระดานมาอยู่บ้านหลังใหญ่ปัญญาหลังข้ามุงห่มเย็นหายหอนเอง ออมสินเอ้ยให้เจ้ามาส้มซ้อนนอนเตียงเฮียงครูอย่าได้ไปขดขี้กูน้ำสูงผู้อยู่ไกลผัวอยู่บ้านสารตากะบงตักมือถักปอปอปานแห่ไว้ ทั้งแพ้ไม้แพ้ไฟ เผือนเลยไว้เฮ็ดอุ้ม ไว้เฮ็ดอุ้ม ขวัญอมสินเอ้ยลาอย่าอยู่สายด่วนมา ผัวอยู่ท่าฟันฟ้าฟื้นตอง ของห้องหับอยู่ไฟหาไว้มี ให้หมอหารอเมียอ่อนกระบวยตักน้ำห้อนทั้งพ่อแม่สะเนียนเนียนนะว่าเสื่อนเยิงเสื่อนเยิง โอ้ ย เดินนะโอ้ยผัวหาไว้เต็มใจบ่ให้ห่างข้างยุกยาบ่ได้เว้นเว้นเมื่อว่าคำแรงบ่ให้บ่ให้แหงในองค์เต็มให้ว่าลีไหลใส่ใส่ลงปงไว้ผัวตั้งใจเมียแก้วนะฟื้นต้องของซอยผัวรอคอยแต่อ่อนลา คอยทามนะแต่สีมานะแต่สีมา ว่ามาเยือง ขวัญเอ๋ยเดินเด้อว่าแล้วนั้นก็จึงบายเอาฝ่ายอมแก้วนะมองโห นะคุณคุณดีความงามดูอาจผูกขวัญลาดแขนหลานว่ามาเยอะท่านว่าฝ่ายเส้นนี้ก็มีค่าพันคำอีพ่อเอ้ยอีแม่เอ้ยท่านแม่นผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญนะออมสินนี่มาก็มาเยอะท่านแม่นผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญเจ้านี่อยู่แล้วละมาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคนก็ปูเถินว่าแล้วนั้นตั้งแต่ตั้งแต่ในกาละเมื่อนี้นี้เมื่อนาให้ขวัญเจ้านี่อย่าได้ถอยสาเสียสีให้เจ้ามีอายุยืนยาวอย่าได้สั้นมันให้เจ้ามันปานงามเขากวางมันให้เจ้ามันปานข้างหมูถอเคลื่อนมันให้เจ้ามันปานเครื่องสร้างห้องมันให้เจ้ามันปานพงสร้างล้อมันให้เจ้ามันปานก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินลาสูงเทียมอาเขาเสมียนให้เพียงตัวขวัญเจ้านี่อย่าได้หัก ให้เพียงหลักขวัญเจ้านี่อย่าได้คนอย่าได้มันเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้ เท่าเก่าเสียสีให้ขวัญ นะนางสาวมานาชาพุ่มจันน้องออมสินนี่นะมีตั้งแต่ละอายุวันนัง สุขังพลังขอให้ตั้งเที่ยง มัน ดอกท่าน จงเจริญขันดอกท่าน จงเจริญ เดิน สาธุสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิการยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิราโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเตหนตุสัพพทาสาธุสาธุ